โสรัสสะมังคลัญเจวะ นวโลกุตละธัมมา จัตตาโลจมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตกะธัมมขันธา ชะกามาวจลาตถา ปัญจทัสสะภเวสจัง ทัสมังสีลเมวจา เตรัสสะทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุจสุราอัฏฐะทะเวจันทังสุริยังสักคา สัตตโพชฌังคาเจวะ จุทัสสะจักวัตติจา เอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวาสมาคตา มังรักขันตุปลายันตุ สัพพทา โสรัสสะมังคลัญเจวะ นวโลกุตละธัมมา จัตตาโลจมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตกะธัมมขันธา ชะกามาวจลาตถา ปัญจทัสสะภเวสจัง ทัสมังสีลเมวจา เตรัสสะทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุจสุราอัฏฐะทะเวจันทังสุริยังสักคา สัตตโพชฌังคาเจวะ จุทัสสะจักวัตติจา เอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวาสมาคตา มังรักขันตุปลายันตุ สัพพทา โสรัสสะมังคลัญเจวะ นวโลกุตละธัมมา จัตตาโลจมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตกะธัมมขันธา ชะกามาวจลาตถา ปัญจทัสสะภเวสจัง ทัสมังสีลเมวจา เตรัสสะทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุจสุราอัฏฐะทะเวจันทังสุริยังสักคา สัตตโพชฌังคาเจวะ จุทัสสะจักวัตติจา เอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวาสมาคตา มังรักขันตุปลายันตุ สัพพทา โสรัสสะมังคลัญเจวะ นวโลกุตละธัมมา จัตตาโลจะมหาทีปา ปัญจพุทธามหามุนีตรีปีตกะธัมมขันธา ชะกามาวจลาตถา ปัญจทัสสะภเวสจัง ทัสมังสีลเมวจา เตรัสสะทุทังคาจา ปาติหารัญจะทวาทัสสะ เอกเมรุจสุราอัฏฐะทะเวจันทังสุริยังสักคา สัตตโพชฌังคาเจวะ จุทัสสะจักวัตติจา เอกาทัสสะวิษณุราชา สัพเพเทวาสมาคตา มังรักขันตุปลายันตุ สัพพทา